แม่หมา พ่อหมา นอนเฝ้าลูกๆ ไว้ ครอบครัวอบอุ่นพะนะ โอ้เว้าแล้วลูกนอนเก็บมือได้ไผเก็บมือได้สมพลนี่เองโอ้ นอนเก็บมือเหมือนแมวเลยพ่อพล ไหนดูซิท่านอนเก็บมือ นอนเก็บมือเหมือนเหมียวน้อยเลย ไปแล้วน่ารักตุอยู่อีพอก็ได้ เว้าอยู่ลูกมักนอนเก็บมือได้ไผ ถึงสีสิบ่ได้แต่นิสัยก็ได้พ่ออยู่จักหน่อยเด้อจ้า หือพล มีคนถามว่า ทำไมลูกไม่เหมือนพ่อเลย เราจะต้องตอบว่ายังไงดีพลฮะ พลไปหาหลักฐานมาเดี๋ยวนี้ สมพลบอก มัน พลก็สงสัยเหมือนกันแม่ว่าทำไมลูกถึงไม่ได้พลเลยสักตัว สีเสริมนั้นนะมันไปทางไหน ดีนะยังสีเหมือนแม่ ถ้าสีไม่เหมือนเมียผมนี่ผมจะสงสัยไปกันใหญ่ หืม นี่ดีนะที่สียังเหมือนเมียนะ หืม ใช่ไหมพล พลก็ยังสงสัยอยู่ ไปแล้ว แจ้ทำอะไรพ่อพลแจ้ ฮะช่วงนี้ กิจกรรมยามว่าง ของพ่อหมาแม่หมา ฮะลูกหมา หืม เล่นกัน เอา ลูกก็จักเล่นหยังไปแล้ว แจ๊ะจ๊ะแจ๊ะ แจ๊ะแลนแจ๊ะ
มาดูเบอร์โทร เออโต